สวัสดีครับ Apple ยังคงส่ง iOS 14.5 Beta ใหม่ล่าสุดมาให้ทดสอบกันต่อ ตอนนี้เดินทางมาถึง Beta 8 กันแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อคืนนี้ Apple ก็ร่อนบัตรเชิญงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในชื่องานว่า Spring Loaded ที่จะจัดในวันที่ 20 เมษายนนี้ เพื่อนๆ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะส่งผลต่อความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone 6s Plus มากน้อยแค่ไหน ควรจะอัพต่อหรือรอดี เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์พร้อมๆ กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.5 Beta 8 ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core คงที่ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็ว CPU ยังทำได้ดีครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วลดลงนิดเดียว Beta 8 ใหม่ล่าสุดนี้ความเร็วโดยรวมไม่ต่างจากเดิมมากครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่ไปดูผลลัพธ์กันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iOS 14.5 Beta 8 บน iPhone 6s Plus ผลลัพธ์แบตเตอรี่ดีขึ้นนิดนึง ประหยัดขึ้นเล็กน้อยครับ โดยใช้ไป 5% หรือ 95% ในขณะที่ Beta 7 ใช้ไป 6% หรือ 94% แบตเตอรี่น่าพอใจขึ้น การอัปเดตเป็น iOS 14.5 Beta 8 บน iPhone 6s Plus นี้ ความเร็วยังนิ่ง ๆ แบตเตอรี่ประหยัดขึ้น เพื่อนๆ ที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ แล้วไปลุ้นกันใหม่ในเวอร์ชันหน้า มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆ กดติดตามกันได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ